คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์พระเจ้าของพระเจ้านั้นเที่ยงธรรมและพระราชกิจของพระองค์ก็สำเร็จด้วยความซื่อสัตย์พระองค์ทรงรักความชอบธรรมและความยุติธรรม แผ่นดินโลกเต็มด้วยความรักมั่นคงของพระเจ้าและโดยพระวจนะของพระเจ้าฟ้าสวรรค์ก็ถูกสร้างขึ้นมากับบริวารทั้งปวง ก็ด้วยลมพระโอษฐ์ของพระองค์พระเจ้าทรงเมตตาจัดเตรียมหนทางแห่งความรอดไว้ให้แก่คนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ พระองค์ทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงตรัสสั่งไว้ว่าจงฝึกเด็กในทางที่เขาควรจะเดินไปและเมื่อเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาจะไม่พลากจากทางนั้นขอบคุณพระเจ้าที่ทรงแนะนำให้ข้าพงหลายเอียงหูฟังถ้อยคำของพระองค์และเอาใจใส่ในความรู้ของพระเจ้าทุกๆวันโดยนำมาภาวนาทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อข้าพงหลายสามารถดำเนินชีวิตใหม่ได้อย่างถูกต้องตรงตามพระประสงค์ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าใครเล่าจะกล้าพูดว่าตนเองไม่มีบาปใครเล่าจะพูดว่าตนเองนั้นเข้มแข็งดีแล้วในสายพระเนตรของพระองค์ เพราะทุกๆคนเป็นเพียงมนุษย์ที่รับผลกระทบติดเชื้อบาปมาจากอาดัมและเอวาและอยู่ในอำนาจแห่งความบาปอยู่ภายใต้อานุภาพของมารร้าย ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายจึงขอถ่อมใจลงสารภาพบาปและยอมรับว่าหลายครั้งหลายคราที่พลาดและกระทำบาปโดยประมาททั้งบาปทางความคิดทางคำพูดและทางการกระทำ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอไฟของพระองค์เผาทำลายเชื้อบาปที่เกาะแน่นในจิตใจของพระองค์หลายออกไปให้หมดสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงนำข้าพระองค์หลายให้ดำเนินชีวิตเป็นไปตามแผนงานของพระองค์ในวันนี้ และขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยข้าพระองค์หลายได้มีประสบการณ์กับฤทธิ์เดชของข่าวประเสริฐโดยจะฉวยโอกาสในแต่ละวันเพื่อประกาศเป็นพยานตามพระดำรัสตรัสสั่งของพระองค์โอข้าแต่พระเจ้าขอให้คริสเตียนไทยทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ได้รับการฝึกฝนในทางธรรมจากศิษยาภิบาลเพื่อให้ทุกๆคนมีความพร้อมอยู่เสมอในการส่องสว่างเป็นคริสเตียนที่ประกอบด้วยพระวิญญาณและสามารถพูดถึงพระเจ้าในทางที่ถูกต้อง และมีใจกล้าที่ใช้สิทธิอำนาจในพระนามของพระเยซูวางมืออธิษฐานเผื่อคนที่เจ็บป่วยทั้งคนในครัวเรือนและคนทั้งปวง ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงเสริมกำลังข้าพระองค์หลายเพื่อสามารถเผชิญทุกๆสิ่งในวันนี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์หลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน